เพลงนี้ยายเกียวโชว์ก้นเยอะมาก โอ้โห
ยายเกียวโตแล้ว
สวยอ่ะลูกนี้คือได้เนาะ สวัสดีค่ะ พวกเรา
ดิอาทคลินิก
โอเคค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับ reaction เนาะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงยายเกียวที่มีชื่อว่า
แมนตรา
จะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ
มามา
ลอดปะ
ลงทุนอยู่นะ
เออ เป็นเด็กเลิศ
เออ
ชอบว่ะ
โอ้
เออ
ยายเกียวโตแล้ว
โอ้โห summer มาก
อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกนี้คือได้เนาะ
สุดอะ
ตูด
เออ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 
อย่าท่ารอแล้วนะ
เออ
แค่นี้ได้ไหม
ชอบเนาะ
เป็นแรงมาก
ข้างหลังอะ
ข้างหลังเนี่ย เฮ้ยหน้ามา
โอ้ยเปลี่ยนชุดดิไอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีผมอีกแล้ววะ
เหมือนลิซ่าสอง
สวยทุกลุค
ด้วยทรงผมใช่
อุ้ย
เฮ้ยเพจเพจ
สุด
เออเออ
โอ้ท่าเต้น
โตแล้ว
โตแล้ว
โอ้
ดีอะ
เนาะ
ชอบท่าเนี้ย
เออ
แม่สาวผมยิก
ต้องมาฝึกควงเอว
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้อีกมา
สวยทุกลุค
พรุ่งนี้ทำผมรอมานะ
อืมทำรอนมาม่าแล้วนะ
แต่ลุคลุคผมทองเหมือนลิซ่าอยู่ มีความ
ไม่หนูว่าหน้าม้าหน้าม้า
อืม
อุ้ย
ตบมือ
เพลงนี้ยายเกียวโชว์ก้นเยอะมาก
สุด
โอเค
ไม่เด็ก
อ่ะ
คืออันนี้คือถ่ายที่ลอสแอนเจลิสเหรอ
ไม่รู้
น่าจะครับพอ location ก็คือ แอล เอ ลอสแอนเจลิสนั่นแหละ
อืม
ก็
โอเค
เออ มันให้สัญลักษณ์ก็คือว่าตรงต้นปาล์มใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนมองเห็นก็คือจะรู้สึกแล้วว่าเป็น
ค่ะ
แอล เอ
อ่า
ช่วงช่วง แอล เอ Summer
ก็คือฉีกเลยเนาะฉีกแบบว่าไปอยู่แบบสากลขึ้นดูแบบทันสมัยอ่ะ
ใช่
แต่เพลงมันร้องว่ายังไงนะ
Mantra Mantra
มันแบบว่าเป็นมันเป็นเพลงที่แบบเรื่อยๆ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 แต่แบบมีความสนุกอยู่ในนั้นนะ
เพราะว่าคำว่า mantra มันมันอ่ะถ้าเกิดสะกดผิดขออภัยด้วย
อ่า
แปลว่าแปลว่าคาถาเหมือนบทสวดอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ก็ส่วนมากคาถาบทสวดจะทำแบบติดหูเนาะแบบเป็นประโยคแบบ
เนาะ
ติดหูใช่นะครับผม
ทำไมเขาถึงต้องทำไมเขาถึงต้องใช้รถแบบเยอะๆอย่างเงี้ยรู้ป่ะ
อืมอันนี้ไม่อาจก็แค่อาจจะเปลี่ยน
แต่ว่ารถ
เปลี่ยนเข้ากับสถานที่หรือเปล่า
รถแต่ละคันอ่ะ คือคนละฟังก์ชันกันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
คนละแบบ
เออมีทั้งรถดับเพลิงมีทั้งรถสปอร์ต
อ่ามันมีรถหลายประเภท
ใช่ ก็เหมือนแบบว่าเปลี่ยนตาม character ของเจนนี่ที่แบบเปลี่ยนลุคนั้นๆปะ
อืม
แต่จะเห็นว่าชอบลุคที่เป็นสระ
อ่า
สระน้ำแล้วผมทองอย่างเงี้ย
พี่ชอบตอนขับรถออกจากสระนะ
อาจจะเหมือนกับอาจจะเหมือนกระเทยนะคิดฟุ้ง
อืม
อาจจะเหมือนแบบว่าการเอารถอยู่ในกรอบแล้วขับออกไปก็เหมือนออกจากกรอบตัวเองปะอ่า
มีอะไรมันมีความหมาย
เออ
ก็แฟชั่นในเพลงนี้ก็คือว่าจัดจ้านทุกลุค
อืม
เออฉีกแบบว่าไม่ไม่แบบไม่แบวแบวใสๆแล้วเออนางมาแบบแซบมาแบบเปรี้ยว เออ ชอบชอบ
แต่ให้ความแตกต่างเหมือนโซโล่โซโล่เก่าๆของเจนนี่เนาะแบบ ถ้าเกิดเอาแบบโซโล่มาเปรียบเทียบอะเพลงแรกอะก็คือจะแบบคนละคนละ feel กันเลย
อืม
ออกเดี๋ยวมาถึงว่าเขาจะเริ่มฉีกออกจากเคป๊อป
อืม
อืมใช่หลังๆมาเนี่ยสังเกตดูนะแบบพวกเคป๊อปอะจะเริ่มออกมาจากกรอบเคป๊อปแล้วจะมีความสากลมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น หลาย ๆ วงหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ศิลปิน
ใช่
โอเค
ในเรื่อง เอ็ม วี ก็หมายถึงว่า เอ็ม วี เขาก็จะแบบมีความแบบเริ่มแบบเห็นปะไปถ่าย
ถ่ายต่างประเทศ
อืม
นอกสถานที่ไม่ใช่สถานที่
แล้ว แล้วสังเกตคือเอฟเฟกต์ไม่เยอะแล้วนะ
อ่า
อ่า
ที่เห็นเอฟเฟกต์ที่อย่างเดียวคือรถไหม้
อ่า
อืมไม่มีเอฟเฟกต์อื่นเลย
เออเนอะถ้า
เออเอฟเฟกต์ไม่เยอะเนาะ
ถ้าเกิดเป็นเคป๊อปคือแบบจะใส่แบบตุ้มตาม
นู่น
อืม
ตัดต่อนั่นนี่
อื อืมก็ดีโดยรวมคือ
เลิศ
เราอาจจะได้เห็นยายเกียวในแบบอีกในแบบ
อีกแบบ
ใหม่อืม
นี่คิดว่าที่ใส่รถดับเพลิงมาเพราะว่า แอล เอ อ่ะ แอล เอ อ่ะเป็นอยู่อเมริกาเนาะมันร้อน
อืม
ไฟไหม้บ่อย อ่า มันเปรียบเทียบ อันนี้อันนี้ที่
หรือว่าแต่ว่าคนต่างประเทศอ่ะ
ที่คิด
การดับเพลิงนักดับเพลิงอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบฮีโร่ของเขานะ
ถูกต้อง
เป็นเหมือนแบบผู้พิทักษ์อะไรอย่างเงี้ย การที่เอาดับเพลิงมาอาจจะมีความหมายแฝง
หรือเจนนี่แบบฮอตจัดจน
ใช่แบบ like fire
อ่าพวกเราก็ฟุ้งๆเนาะเออหรือว่าถ้าใครน่ะ
เออ
คิดเห็นยังไงนะ คอมเมนต์มาหน่อย เออสำหรับการ reaction นี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
หรือใครมีเพลงไหนที่อยากให้เรา reaction บอกได้นะ
อ่า
เราชอบดู
ค่ะ
เราชอบถกกันแบบเนี้ย
มาวิเคราะห์กันได้
หรือ
ประเด็น
หรือว่าใครอยากเสริมสวยนะคะ ก็เชิญได้ที่
เดี๋ยว บ๊ายบาย
จบสวยแล้วเรา